ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีช่องลักษณ์ Electronic นะครับ เครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร้านเราต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ท่านไหนที่สะดวกโอนมารับที่ร้านเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมสินค้านะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปยาวๆ นี่นานมากเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อาจารย์ทุกๆ ท่านกันแล้วกันนะครับ ขอให้อาจารย์เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยกันทุกๆ คนกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมตู้ลำโพง 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ 18 นิ้ว เป็นตู้บ้านๆ นะครับ ไม้อัด 20 มิล มีมุมพลาสติกนะครับ ให้เป็นดอกโครงปั๊มนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จะดังอยู่ 3 ใบ ดอกอีกใบหนึ่งไม่ดังดอกขาดนะครับ ตัวดอกดังนะครับ ขายเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พร้อมดังใบละ 1,000 บาทนะครับ ใบละ 1,000 บาท พร้อมดังนะครับ เป็นดอกโครงปั๊ม ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ ส่วนตัวไม่ดังนะครับ ก็ขายพร้อมตู้เลยแล้วกันนะครับ ใบละ 500 นะครับผม ก็เข้ามาชมที่ร้านได้นะครับ เป็นตู้ 18 นิ้วโครงปั๊ม 4 ใบนะครับ ดัง 3 ไม่ดัง 1 นะครับ โอเค จะพาไปดูอยู่ในร้านวันนี้นะครับ ก็จะมีสเต็ปนะครับผม ตัวนี้สเต็ปดึงไฟนะครับ นี่ครับสเต็ป ตัวนี้เป็น 80 แอมป์นะครับพี่น้อง ของสยามนีออนนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่เนาะนะครับ เป็นสยามนีออน ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ลูกค้าต่อมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ต่อมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อมาแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะดึงสายมาให้ดูนะครับ ครับ จะเสียบปลั๊กดูเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 80 แอมป์นะครับผม เดี๋ยวดึงให้ดูทำงานครับ ตัวนี้เราต้องเคาะนิดนึงนะครับ นี่ครับ เคาะมาก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ ต้องเอามือเคาะเอาเนาะนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ 80 แอมป์ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ขายอยู่ เอาราคากันเองเลยนะครับ 5,500 นะครับผม มาเอาที่ร้านได้เลยนะครับ 5,500 สเต็ปดึงไฟ 80 แอมป์นะครับ เข้ามา 1 ตัวนะครับผม ส่วนต่อมานะครับจะเป็นทารานะครับ อันนี้เครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะครับ มาสดๆเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเช็ดให้ดูเลยครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ ครับ เช็ดเสร็จก็ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ครับ นี่เช็ดนะครับ ก็สวยเลยนะครับผม ตัวนี้สับ 18 โครงหล่อได้นะครับ ทาดาโปร 8 ตัวนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ 6,500 บาทนะครับ ใครที่หาอยู่เนาะ 18 นิ้ว channel ละ 2 ดอกนะครับ โครงหล่อได้สบายๆ นี่นะครับ ด้านหลังประมาณนี้ 6,500 บาทนะครับ ส่วนตัว XL 1,500 นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ XL 1,500 นะครับ ฉีดทำความสะอาดให้ดูเลยนะครับ เราจะเช็ดให้ดูเลยนะครับ อันนี้เครื่องเพิ่งมาจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ เช็ดก็ประมาณนี้ครับ XL 1,500 นะครับ ตัวนี้หม้อแปลง 2 ลูกนะครับ 18 ได้นะครับ โครงปั๊มวอย 3 นิ้วนี้อิ่มๆเลย channel ละ 2 ใบนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับ ขาย XL 1,500 ก็ขายอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ ใครหาอยู่เนาะ ส่วนตัวนี้ผมขายแล้วนะครับ 4 channel นะครับ แล้วก็เหลือตัวนี้ยังอยู่นะ นางฟ้าของผม นี่ครับ เป็นตัว Microtech นะครับ MT 800 ตัวนี้ 18 โครงหล่อได้สบายนะครับ เครื่องสวยนะครับ เครื่องซื้อมามือหนึ่งเลย ใช้แค่ได้เดือนเดียวเองนะครับ นี่ นี่เช็ดไปนี่เงาวับเลยครับพี่น้อง ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ นี่ 7,500 บาทนะครับ ลองมาดูที่ร้านได้นะครับ ตัวนี้ขับได้แน่นอนนะครับ 18 นิ้ว channel ละ 2 ดอกโครงหล่อนะครับผม แล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊ก SGH นะครับ ตัวนี้โวลต์ปกตินะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 900 บาทนะครับ 900 เช็ดให้ดูเลย 900 บาทนะครับ ยังสวยๆอยู่นะครับ เช็ดไปก็สวยครับพี่น้อง นี่ 900 เด้อ ใครหาอยู่เนาะนะครับ ส่วน power ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น SAE นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น PXM 5X นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับผม ขายอยู่ 5,500 บาทนะครับ ตัวนี้เสียงกลางนี้ข้างละ 4 ได้นะครับ ตัวนี้มันโหลด 2 โอห์มได้นะครับ ส่วน 18 นิ้วโครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว ไมโครเทคนะครับ ตัวนี้รุ่น 4000 USB นะครับ ตัวนี้รุ่น MT 3500 นะครับ ราคาขายก็อยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ โอเค ใครหาอยู่เนาะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นราคารากหญ้าเลยนะครับ เอาไปขับเสียงกลาง 12 นิ้ว channel ละ 2 อันนี้ก็ได้นะครับ channel ละ 2 เสียงกลาง อันนี้ก็ได้นะครับ channel ละ 2 นะครับ ตัวนี้ขายนะครับ ขายอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาท ขายถูกๆเลยพี่น้อง 1,900 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใครหาอยู่นะครับ แล้วก็จะมี power ประกอบนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ข้างในก็สวย ภายนอกก็สวยนะครับ ตัวนี้ 18 โครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 4,500 บาทนะครับ ใครที่หาอยู่เนาะ ส่วนตัวฮาตาชิ ตัวนี้ค่ายดังนะครับ ค่ายดังเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องซ่อมมานะครับผม แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่รู้ว่าไปขับอะไรได้ แต่ผมลองเสียงกลางนี้ channel ละ 2 ดอกนี้ดังมากเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทนะครับ แล้วก็จะมีหน้าทองนะครับผม หน้าทอง ตัวนี้จะเป็น Gold Series 400A นะครับ สวยๆเลย เครื่องในเดิมๆนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเอามาขายผมเป็นมือสองนะครับ สภาพสวย ลูกค้าเก็บดูแลดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผม ใครที่หาอันนี้อยู่เนาะนะครับผมก็จัดได้นะครับ แล้วก็จะมี power นะครับ ตัวนี้จะเป็น C 1200 นะครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางนะ แจ่มๆเลยครับ คลาส AB นะครับ ตัวนี้นะครับ ขาย 5,900 นะครับผม ตัวนี้ 5,900 นะครับ ใครที่หาอยู่เนาะ ส่วนตัว C นะครับ C 2002 ตัวนี้เข้าใหม่ สภาพโดยรวมสวยนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมๆเลย ตัวนี้ก็เดิมนะครับ อันนี้ก็เดิมนะครับ C 2002 ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่แวะมาเอาได้เลยเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวดอก 18 นิ้ว โครงหล่อนะครับ ตัวนี้ดอกขาดนะครับ โครงหล่อสายช่างเลยนะครับ จะไม่ใช่คนละ มันคนละรุ่นนะ คนละรุ่นกันนะครับ แต่ดอกขาดขายถูกๆนะครับ เอาไปดอกละ 700 บาทนะครับ 700 บาท เอาไปซ่อมเองนะครับ ดอกขาดนะครับ ไม่มีเวลาเปลี่ยน อาจารย์เอาไปทำเองเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะ ที่เข้ามาวันนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับ อยู่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่อุดหนุนร้านเล็กๆนะครับ อยู่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ยังอยู่นะครับ สเตจบ็อกสวยๆเลยนะครับ มาเอาได้เลยนะครับ ยาว 50 เมตร ตัวนี้ขายอยู่ลดราคาไปเลยครับ อันนี้ขาย 4,000 นะครับ มาเอาเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวตู้เสียงกลางนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ เสียงกลางนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเสียงกลาง ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางลายรีนะครับ เป็นไม้อัด 20 มิลนะครับ เป็นตู้เปล่า 12 นิ้ว แล้วก็ใส่แหลมคอมตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นตู้ของ CKT นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นของช่างเกี้ยงนะครับ ตัวนี้มีมา 8 ใบนะครับ 8 ใบนะครับ มีสลักลูกปืนทุกจุดครบหมดเลย ชุดแขนทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นี่ครับ ด้านหลังประมาณนี้เนาะนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือผมจะนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับชุดแขนนะครับ พร้อมชุดแขนเลยนะครับ ตัวนี้สี่ใบ โอ้ ห้าตัว ห้าชุดนะครับ มีชุดแขนแล้วก็ตู้สี่ใบ ตู้เปล่า 12 นิ้ว คิดเป็นชุดละ 7,500 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่ง 7,500 บาท เป็นปากลายเล เห็นลูกค้าหาเยอะอยู่นะครับ วันนี้มีมา 8 ใบนะครับ ก็เข้ามาจับมาจองกันได้นะครับ น้องยังโสดนะครับผม มีประมาณนี้นะครับ สินค้าเข้าวันนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยเนาะครับผม ก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นตู้มือหนึ่งของทางร้านนะครับผม ใครที่หาอยู่เนาะ เป็นมือหนึ่งทางร้านนะครับ เป็นตู้ BV 18 นิ้ว ตะแกรงปั๊มนะครับ ใบละ 3,900 เท่านั้นเลย ส่วนช่างน็อตมือหนึ่งเราเหลือแค่หกใบนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปเอาอีก รออาจารย์ทำให้อยู่นะครับ ใบละ 2,700 นะครับ ตัวนี้เป็น BV แต่เทอร์โบผมขายหมดแล้วนะครับ โอเคครับ มีประมาณนี้เนาะนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ